สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนนะคะ วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ส่วนผสมก็จะมีเห็ดหอมค่ะ ต้นหอม แล้วก็วุ้นเส้นจ้ะ กะหล่ำ แล้วก็แครอท กระเทียมนิดหน่อย แล้วก็หมูสับค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทย น้ำมัน ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันงานิดนึง แล้วก็เกลือ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ อันดับแรกแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ เทน้ำมันลงไปเลยจ้า น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะแฉะเวลาเราผัด พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็เจียวให้มันหอมค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูสับลงไปเลยจ้า อันนี้ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ทำกินเองที่บ้านค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ จะได้หอมๆ จากนั้นเราก็คนค่ะ ถ้าหมูสุกแล้วมันจะเป็น สีขาวๆนะคะ ทางครั้งนี้เราจะไม่เน้นใส่หมูเยอะค่ะ เราจะเน้นเป็นผักกับวุ้นเส้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แครอทลงไปเลยนะคะ เพราะว่าแครอทมันจะสุกยาก ก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราผัดแครอทกับหอมเห็ดหอมแล้วก็หมูเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปเลยจ้า พอเราใส่ลงไปแล้วก็จะคนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ พอเราผัดให้มันเข้ากันดีแล้วค่ะ รู้สึกว่าผักมันอ่อนตัวลง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะ พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยจ้ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไป ตอนแรกอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เราค่อยปรุงทีหลัง แล้วก็เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยจ้า ก็ตามด้วยน้ำมันงานิดนึงค่ะ เพื่อความหอม ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็รสดีจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ กระทะเล็กไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ชิมรสนะคะ อร่อยค่ะ หลังจากนั้นพอเราผัดเสร็จเราก็จะพักให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปห่อทีหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการห่อทีหลังเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาไส้ปอเปี๊ยะที่เราผัดนะคะ เราจะใส่หอมโรยทีหลังค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตักใส่กะละมังพักไว้ให้เย็นนะคะ ค่ะ เรามาถึงวิธีการห่อ อันนี้ก็จะเป็นแป้งแผ่นปอเปี๊ยะที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ก็จะฉีกเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีไข่แล้วก็อันนี้ไส้ที่เราผัดไปค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่เลยนะคะ ก็ม้วนเข้าหาตัวเองค่ะ พับด้านซ้ายกับขวาเข้าหากันค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ทาไข่ ก็จะได้นี่ค่ะปอเปี๊ยะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ม้วนเข้ามาค่ะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ ไม่ต้องแบบว่าสวยมากก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาปอเปี๊ยะที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ แต่เราจะไปทอดกันเลยจ้า แล้วเรามาดูตอนทอดเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ
Kann ich helfen, ja.
แล้วก็เคี่ยว
Unmöglich.
ให้มันเหนียวค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปทีหลังนะคะ อันนี้เราจะทอดกับทำน้ำจิ้มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก แล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะเราลงไปเลยจ้า ถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ เทคนิคการทอดแบบว่าไม่ให้ไหม้ก็คือว่าเราทยอยใส่ค่ะ เพื่อ จะได้ความร้อนจะได้กระจายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาปอเปี๊ยะที่เราทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะมาตำถั่วนะคะ ถั่วลิสงค่ะ เพื่อที่จะไปใส่น้ำจิ้ม อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเจ้าก็จะเอาถั่วใส่ในน้ำจิ้มเลย มันก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาปอเปี๊ยะที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ มากินกันเลยจ้า